ชื่อ
สวัสดีครับ
เอาไหมสวัสดีค่ะ
วันนี้ ทำอะไรกันอยู่ครับ
วันนี้จะมาเล่นเพลงไม่บอกเธอค่ะ
อ๋อชื่อวงอะไรครับเนี่ย
พิงกี้พิกค่ะ
พิงกี้พิกนะครับหนอชื่อน้องอะไรนะครับ
น้องเมย์ค่ะ
เล่นตำแหน่งอะไรครับ
กีตาร์ค่ะ
อ๋อกีตาร์นะครับ ไหนดูมือกลองครับมือกลอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวิวค่ะ
นี่วันนี้จะมาเล่นเพลงอะไรครับ
ไม่บอกเธอค่ะ
มั่นใจไหม มั่นใจนะร้องด้วยเหรอ ร้องด้วยนะ
ฮัลโหล
อ๋อมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
10%
10% เองโอ้เต็มร้อย
เต็มร้อยเลยเต็มร้อยเต็มเลย
เต็มร้อยเลยโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ออมน้องสิงค่ะ
เหรอครับวันนี้เล่นตำแหน่ง
คีย์บอร์ดค่ะ
คีย์บอร์ดนะมั่นใจไหมเพลงนี้
ค่ะ มั่นใจ 100%ค่ะ
<laughs> แล้วเกี่ยวอะไรกับเขาด้วยเนี่ย
100%ค่ะ 100%ค่ะ
อันนี้
100%ค่ะ
ครูที่นั่งอยู่นี่ชื่ออะไรครูอะไร
ครูบิ๊กค่ะ
ครูบิ๊กนะครูผู้สอนนะ
ค่ะ ครูบิ๊กค่ะ ครูบิ๊กค่ะ
เหลืออีกคนหนึ่งหลับแล้ว
อะไรครับอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชาวเลยชาว
ชื่อ
อ๋อเหรอ ไม่รู้ ชื่อเตวิท
เดวิดเล่นตำแหน่งอะไรครับ
อะ
เล่นตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งเต้นกับตำแหน่งดีดกีตาร์
โอ้
ตำแหน่งเต้นกับดีดกีตาร์โอเค เรามาดูผลงานเพลง
หนูตำแหน่งร้องเพลงกับกีตาร์ค่ะ
ชื่อวงอะไรนะครับ
ชื่อวง Pinky Pig ค่ะ
โอเคชื่อวงอะไรครับ
พิงกี้พิกค่ะ
ชื่อวงอะไรครับ
พิงกี้พิกค่ะ
ชื่อวงอะไรครับ
พิกกี้พิกครับ
พิงกี้พิกค่ะ
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
นับมาได้เลยครับ
วัน
ยังไม่พร้อม เสร็จแล้วพร้อมแล้ว
อยากเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่แรกเจอ แต่ก็ได้แต่เสียใจ แต่วันแรกเจอ เธอไม่คิดจะบอกพอรู้จักก็อยากทักทายแต่พอไม่เจอเราใจมันวุ่นวายเธอหายไปก็คงจะแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นไม่ใช่ดูไรหรือไม่ ก็ไม่ แค่เธอยิ้มมาก็สั่นไปทั้งหัวใจเธอจะบอกเธอให้รับรู้ความใจ บอกตอนนี้ไม่รู้จะรักไม่รู้ไหมก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดแค่ไหน เธอบอกตอนนั้นเธอบอกเราไม่ได้ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็จะที่ไป ที่พอแล้วไม่มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงให้เธออยู่ไม่ไกล จะสอนความรักเอาไว้ในหัวใจ ความเพียงไหนเธอไม่ยอมพูดไป มองกันดีๆเธอก็คงรู้ อยู่ รู้ว่าเธอคิดอะไร มองกันให้ดีเธอก็คงเห็น
จริง
เป็นว่าฉันคิดอะไร คำนั้นที่ยังไม่เคยพูดไป จะเก็บเอาไว้ ไม่ได้ บอกว่ารักที่เธอได้ยินหรือไม่ แต่ยังไม่ชัดเธอไม่ทำก็ได้ ได้ยินไหมว่ารักเธอทั้งหัวใจ
เอาขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
มาค่ะพร้อมกัน
ฮะ
1 2 3ขอบคุณค่ะ
อีกทีนี้อีกทีสิ
ขอบคุณค่ะ
วงอะไรครับวงอะไรครับ
วง Pinky Pig ค่ะ
ขอ
ขอเอง
หนึ่งประโยค หนึ่งประโยคอยากจะพูดอะไร
ขอ
ทีละคนก่อนคนทีละคนตามระดับครับ
หนูขอให้ชาวล็อกสู้ๆต่อไปนะคะวง Pinky Pig ขอบคุณมากค่ะ
ปรบมือ เตวิทอยากพูดอะไรครับ
แต่ขอบคุณที่มาดูผมนะครับ นั่นก็แชร์กันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ
โอ้
ครูที่สอนหนู
ฮะ
ขอ
อะไรนะ
ครูที่สอนหนูขอให้สอนเป็นได้
ฮะ
ไม่รู้ค่ะ
อะไรนะ
ครูหนูได้แล้ว
อุ้ย
ชาวล็อกน่ารักขอให้กดไลค์กันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ด้วยมองพี่ที่ค่ะ วงพี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ จึ๊ก